เอ้ยน้ำ กำลังลงมองตินั่น กำลังย่าง น้ำกำลังมา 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 กำลังท่วมป่าบัว กำลังใส่หมอง หวานแหกัน น้ำกำลัง สิท่วมคันเทนา หากิน หาปูหาปลา หอยก็หลายหลายเลยพี่น้อง หอยปังหอย เชอรี่ ยามแลงมากับพากัน ออกมายามมอง ฝนกำลังงาดฝนตก นกตุ้มกำลังร้อง ตุ้มตุ้มอยู่นั่น <laughs> ตากับหลาน หาอยู่หากินพี่น้อง ยุก เลาะๆบ้านพี่น้อง อยู่ใต้บ้าน น้ำกำลังมา อีกจักหน่อย ท่วมทางแล้วนี่บ่เหลือบ่ยั่งเลยนี่ คำยังมากับพากันออกหากินหนุนวันหนุนวันแล้วพี่น้อง มันยังมันยัง เล่า อยู่ใกล้
พ่อสองศูนย์คุณมองหา
มองสิ่งมาติ บ้านท่วมทอสำตัวนั้น
สิซ้ำร้าน ตะเมียนยงแล้วก็ลักรอบะลิงเนาะใส่ม่วง
ใส่ป้ายังได้ป้ายังมา
เนี่ยป้าแสบแล้วไปต้มอยู่นี่มาหาเขานี่ นี่ปลาซิว
อืม เออปาดมกยางเสียบอัน ใส่หม้องยังนะ
20
20
20ปลาขาว เอาขึ้นไปเฮือนหมดสิหรือว่าขึ้นไปไง
ลุงเด้งลุงเด้ง บอกว่าก็หน่วยงามงามเนาะ หาถุงขาดัก ถุงขาดักใส่แล้วก็รู้ลงน้ำมันแล้ว อุปกรณ์แห ลอดน้ำไหลหาด วัน ในน้ำไหล เมื่อเช้าเราได้ปลารดหลายอยู่เฮือนเฮา เราได้ปลารดหลายอยู่